เฮ้ย เราจะไปไหนกันเหรอ ประตูทะลุมิติหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย นี่บ้านใครอะโห วิวสวย ไม่ต้องตกใจไปครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ Gao Sailor Mezz Welcome to Gao Sailor Mezz บ้านสุดเก๋ สุดแนว สุดชิค บ้านสีเขียวติดทะเลสไตล์กะลาสีหลังนี้ มีอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลยดีกว่า เข้ามาในบ้านปุ๊บก็เจอเลยครับ ห้องรับแขก living room ห้องที่มีแอร์เย็นๆมีโซฟาใหญ่ๆ และที่สำคัญมีคาราโอเกะและ YouTube ให้ทุกคนได้ดูด้วยแหละ ต่อมาเลยที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือ kitchen ห้องครัว ห้องที่ประกอบอาหารมีเตาไฟฟ้าและอีกหลากหลายเลย ต่อไป bathroom ห้องนอน ในส่วนห้องนอนเรามีทั้งสองห้องนอนอยู่ชั้นลอยด้วยนะ เป็นแอร์ทั้งหลังเลย และต่อไป bathroom ห้องน้ำเรามีถึงสองห้องน้ำด้วยกันครับ ไปดูในตัวบ้านกันแล้วมาดูหน้าบ้านกันดีกว่า หน้าบ้านเป็นซุ้มทานข้าวนอกบ้านชานบ้านไม้ มีเตาปิ้งย่างและเครื่องอำนวยความสะดวกครบครัน ชานระเบียงสวยสุดๆ บ้านหลังนี้พักได้ 8 คนและเสริมได้สูงสุดถึง 2 ท่าน โอ้โห โอ้ทะเลแสนงามกันเลย สีเขียวมรกต หุย ท้องฟ้า เจ้ากะลาสีพร้อมกันหรือยังครับ มีกีตาร์โปร่งให้นั่งเล่นด้วย โอ้โห Gao Sailor Mezz.